สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 17 นะครับผม สำหรับวันที่ 17 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 3 กับ 5 นะครับผม ก็มาเฉพาะ 5 นะครับผม 3 ไม่มานะครับผม 5 ก็จะมี 75 นะครับผมในรอบเฉพาะกิจและก็ 55 ในรอบพิเศษนะครับผม แล้วก็ 05 สำหรับสายรูดนะครับผม ในรอบพิเศษนะครับผม สำหรับในรอบปกติและ VIP นะครับผมแอดมินจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมทางไลน์กลุ่มนะครับผม เมื่อวานก็เข้าเต็มๆนะครับผม 7276 นะครับผมในรอบ VIP นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 18 นะครับผม มันจะให้เด่นอยู่ที่ 4 กับ 5 นะครับผม 4 จะมี 41 42 43 46 แล้วก็ 47 นะครับผม 5 จะมี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 44 55 และก็ 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 642 846 153 แล้วก็ 452 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ